สวัสดีครับ
ครับ อันนี้มาช็อปมูนาไงครับ มันคือที่สุดของ Honda แล้ว Motocompo
สตาร์ทได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้ว รถเขามีถ่ายเยอะแยะเลยไม่ถ่าย เฮ้ยสวยนะเนี่ย มันคือรถแถมเว้ย
แถมจากอะไร
แถม Honda City Turbo
อ๋อเหรอ
รุ่นนี้คือรถแถม
ปีอะไรเนี่ย
โอ้โห Turbo น่าจะ หกกว่าหรือเจ็ดนี่แหละ
หกกว่าคือหนึ่งเก้าหกศูนย์
ไม่หกหรือเจ็ดประมาณนี้จำจำปีไม่ได้จริงๆ แต่มันคือรถที่แถมมากับรถ
เชี่ยแม่งเอาอ่ะ แต่เห็นคนขับในงาน meeting เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ แต่ไม่แรงนะ มันทำแรงไม่ได้นะ
ห้าสิบซีซีได้ปะ
ให้ไปสิ
สองจังหวะ
สองจังหวะ
เชี่ยโคตรเอาอ่ะ
แพงมาก
จริงเหรอ
มันเนี่ยเวลาเก็บหลังรถอ่ะมันพับได้เว้ย รู้มันพับได้อยู่บนคันนี้ไม่รู้
เฮ้ย มันพับได้เอ้ย เชี่ยงเท่
มันพับเก็บมันพับหวานได้หมดทุกอย่างได้หมดเลยโฮงแฮนด์เงี้ย
อ๋อมันพับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมว่างั้นเถอะ
ใช่เพื่อเก็บไว้หลังรถได้
อ๋อ
ยอด
ไปเถอะเขาถ่ายอันหนึ่งละ <laughs> ไปเก็บเลย Street Doctor ไปเก็บเลย แล้วดูรถข้างๆนี่อยู่ดิหูยังหลุด
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจสนใจคันนี้ โว้ย